สวัสดีทักทายยามค่ำจ้าทุกคน อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว วันนี้นะก็ ครบเวลา ที่จะมา มาร์กหน้าด้วยมาร์กทองคำตัวนี้นะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ย อ่า พี่นุชจะไม่ได้มาพูดถึงสรรพคุณอันนี้แล้วเพราะพูดบ่อยแล้วเนาะ แต่จะมาเล่า ประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟัง ก็คือเมื่อก่อนเนี้ย พี่นุชเนี่ย ก็จะเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ยึดยึดถือเกี่ยวกับแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ไม่ได้แบบว่าเป็นแบบเชื่อถือเกี่ยวกับโงเห้งหรือว่าดวงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบไม่ไม่ได้เชื่ออะไรมากมายใช่ปะ แต่ พอได้มา ประสบกับตัวเองเนี่ย ถึงได้แบบ รู้สึกเลยว่า ไอ้เรื่องโง่เฮงบนใบหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันมันสำคัญจริงๆนะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อ่ะ ก็คือ เมื่อก่อนเนี้ย อ่า เราทำงานอย่างที่พี่นุชเคยบอกว่าพี่นุชเคยทำงานในคลินิก เกี่ยวกับผิวพรรณอะไรอย่างนี้เนาะ อ่า เขาก็จะมีการดูแลพวกผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยให้เราใช่ไหม เออ ก็ ก็คือใช้ชีวิตปกติ แต่ทีนี้พอ แบบ เราอยากที่จะออกมาทำ กิจการส่วนตัวอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ ก็ออกมา พอออกมาเนี่ย ก็คือจากที่เป็นคนที่แบบไม่ได้เชื่อเรื่อง เรื่องโง่เฮง เรื่องมู เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ คิดอย่างเดียวว่าถ้าเราขยัน เราตั้งใจ อ่า แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ ทำ พยายามเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย ยังไงมันต้องได้ดีเนาะ เออ ก็ไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับหน้าตาผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ย อ่า จากปกติที่เป็นคน ที่แบบว่า คือทำงานใน ในคลินิกความสวยความงามใช่ปะ เขาก็ต้องให้เราแบบว่า อ่า แต่งหน้าแต่งตาทำผิวพรรณอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ปะ แต่พอออกมา เอ่อ ทำอาชีพส่วนตัวนะ ก็คือ เอ่อ ขาย ขาย เอ่อ ชาบู ทำร้านชาบูอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ต้องแบบ เหมือนกับ เผชิญมลภาวะฝุ่นควัน เผชิญความเครียดที่แบบเราต้องคิดบริหารอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ ไม่ได้สนใจตัวเอง เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ไม่ ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้เชื่อเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับโงเห้งหรืออะไรอย่างเงี้ย คิดว่า ความขยันน่ะ ยังไงก็พาเราให้รอดเนาะ ปรากฏว่าก็ ฝ้าเต็มหน้า <laughs> ฝ้าเต็มหน้าอาจจะด้วยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ เราเคยทำงานในในคลินิกอ่ะมันก็โดนแบบว่าพวก เครื่องมือแรงๆยาแรงๆอะไรมาอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราต้องมาเผชิญมลวะเออพูดมลมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้ผิวเราแบบ ล้มได้ง่ายเนาะอ่า ทีนี้ก็คือ ก็ก็ตอนตอนแรกก็ยังไม่ได้สนใจก็คือพยายามแบบว่าใช้ใช้ ใช้ อ่า เชื่อว่ายังไงถ้าเราขยันน่ะยังไงมันต้องดีแต่ปรากฏว่า ทุกอย่างอ่ะ มันก็ ดาวอ่ะให้เราพยายามขนาดไหนมันก็ดาวอาจจะด้วยแบบ เศรษฐกิจด้วยโควิดด้วยอะไรด้วยโอ้โหช่วงนั้นเรียกว่า เครียด ยิ่งเครียด ฝ้าก็ยิ่งหนา เหมือนเหมือน ที่ที่พี่นุชคลิปก่อนๆที่พี่นุชเคยลง เอ่อให้ดูเลยว่าหน้าตอนนั้นน่ะเป็นยังไงอันนั้นเนี่ยเอ่อที่ที่ที่ถ่ายอ่ะคือใช้แอปด้วยนะเออใช้แอปด้วยแล้วก็แบบ เอ่อ ขนาดใช้แอปอ่ะ ยังแบบขนาดนั้นน่ะเออหน้ายังแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะเดี๋ยว จากนี้นะหลังจากที่เราทามาร์คเสร็จเรียบร้อยแล้วคอคือด้วยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก็รอให้มาร์คแห้งแล้วมาต่อเนาะ อ่ามาต่อจ้าทุกคนมาร์คครบเวลาแล้วแตกระแหงแล้ว ทิ้งไว้นานไปหน่อยแต่ว่าเอ่อถึงไหนแล้วล่ะ เออ ก็ ตอนนั้นน่ะนะคะก็ เอ่อทุกอย่างเนี่ยมันก็แย่มากนะทั้งในเรื่องของ เงินทั้งในเรื่องของครอบครัวนะจนถึงขนาดว่าเอ่อได้ แยกกันอยู่ กับ เอ่อพ่อของลูกเนาะแล้วทีนี้เอ่อ ก็ กลับมาอยู่บ้านแม่ได้กลับมาอยู่บ้านแม่เนาะ พอกลับมาอยู่กับแม่เนี่ยก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เริ่มมาแบบว่า สังเกตอะเนาะว่าแม่แม่เราอะเออคือ เขาแบบ ผิวหน้าเขาอะดีมาก ผิวหน้าแบบเทียบกับคนในวัยเดียวกันแบบ เกือบจะเจ็ดสิบแล้วอย่างเงี้ย คือหน้าแกแบบใสมากก็ก็เลยได้มาเห็นว่าเออแกใช้ครีม เนี่ย ครีมบัวหิมะเนี่ย เออ ก็เลย ทดลอง ใช้กับแกเนาะทดลองใช้กับแม่เออ ทีนี้ก็คือปรากฏว่า อ่า ฝ้า ฝ้าที่มันเป็นแบบเนี้ยที่มันเป็นดำๆเต็มแก้มเนี่ยเนี่ยที่พี่นุชลงภาพเนี่ยนะ คือ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่อยๆจางค่อยๆจางไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่แบบว่าใช้แบบสามวันห้าวันแล้วจางนะ อ่าอันนั้นอะพี่นุชใช้เวลาประมาณ เดือนหนึ่งอะเดือนหนึ่งอะหน้าเริ่มดีขึ้นอ่ะหน้าเริ่มดีขึ้นจากที่หน้าแบบ แบบเหียกเหียกเลยอะหน้าแบบแย่ๆเลยอะเออมันเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆฝ้าเริ่มแบบ จางลงอ่ะ ผ่านไปประมาณ น่าจะ สองเดือนกว่าเกือบสามเดือนอะ อ่า คนรอบข้างที่เคยเห็นว่าเราเป็นฝ้าหนาหน้าดำเนี่ย เริ่มเริ่มทักแล้วว่าเออ ใช้อะไร ใช้อะไรทำไมหน้าดีขึ้นทำไมฝ้าหายอ่าเนาะคือต้องบอกว่า มันมันค่อนข้างเห็นชัดเจนเลยอะในในเวลาเกือบสามเดือนอะก็คือเรียกว่าฝ้าจางแล้วก็ผิวหน้าเนี่ยไม่แดงไม่แสบไม่บางอ่ะพี่นุชก็เริ่ม แนะนำ ผ่านไปประมาณสามเดือนเนาะก็เริ่มเอ่อ แนะนำคนอื่นว่าเออเราใช้ครีมตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือคนบ้านนอกอะเนาะเขาก็เหมือนประมาณว่าเอออยากใช้สั่งมาเผื่อได้ไหม อ่า สั่งมาเผื่อหน่อยอยากใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพี่นุชก็เริ่มสั่งมาพอเราสั่งเยอะเนี่ยนะ ก็ มันก็จะมีเหมือนแบบเป็นเราซื้อในเรท ในเรทส่งก็จะได้แบบว่า อ่าส่วนต่างใช่ไหมพี่นุชก็เออมันดีนะเราได้ได้แบบแนะนำคนอื่นช่วยคนอื่นให้ให้แบบว่าให้ให้พ้นทุกข์ด้วย แล้ว เอ่อเราก็ยัง ได้ได้เงินด้วยเนาะอ่ะพี่นุชก็เลยเริ่ม พี่นุชก็เลยเริ่มทำคลิป เริ่มทำคลิปเนาะว่าเออ เราใช้ครีมตัวเนี้ยเออแล้วมันดีจริงเราเคยเป็นฝ้าแบบนี้แบบนี้เนาะ เคยเป็นฝ้าแบบว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเอ่อ นั่นแหละก็คือว่าเอ่อ ก็ เริ่มแนะนำว่าเราอ่ะมีปัญหาฝ้าตรงนี้แล้วก็เราใช้ ครีมตัวเนี้ยแล้วมันหายจริงแล้วครีมตัวเนี้ยราคามันดีราคามันไม่แพงเออก็ อ่า เริ่มแบบว่ามีคนมาติดตามคลิปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าคนที่แบบมีปัญหาในเรื่องผิวเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหม เออ แล้วพี่นุชก็รู้สึกเหมือนกับว่า คือเมื่อก่อนน่ะ เราก็ขยันน่ะ <laughs> เราก็ขยัน เราก็พยายามทุกอย่างอะ แต่มันแบบ พยายามยังไงมันก็ไม่ขึ้นอย่างเงี้ย แต่พอผิว ผิวหน้าเราอะ มันดีขึ้นใช่ไหม อะไรมันดูแบบ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรมันดูโฟลว์ มันดู มันดูง่ายอ่ะ มันดูง่ายกว่าเดิมอ่ะ เออ แล้วก็คือ ก็มานั่งคิดนะว่า อืม ตัวเราเนี่ย โง่เฮงเนี่ย มันน่าจะมีผลกับหลายๆอย่าง ก็คือพอทุกอย่างมันดีขึ้นใช่ไหม ก็ได้กลับมาอยู่กันเป็นครอบครัว ก็คือในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ย ก็กลับมาเนาะ แล้วก็ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของชีวิตประจำวัน ก็ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ผ่านไปไปได้แบบ ง่ายอ่ะ ง่ายกว่าเดิมอะนะ ถ้าตอนนี้นะ ตอนนี้ใครที่แบบมีปัญหาชีวิตหลายๆอย่าง หาทางออก หาทางแก้ไม่ได้ ลองนะ ลองส่องกระจก แล้วมองตัวเองดูว่าเราจะทำยังไงให้เราแบบส่องกระจกแล้วสบายใจ ส่องกระจกแล้วอารมณ์เราดี เรารู้สึกรักตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูนะ เพราะว่าบางครั้งบางที สิ่งที่เรามองข้ามเนี่ย มันอาจจะเป็นทางออกของเราก็ได้เนาะ ตอนนี้หลายๆคนพี่นุชเห็นทั้งในชีวิตจริง ทั้งในเอ่อเฟซในอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบประสบปัญหาหลายๆอย่างเนาะ อ่า ลองดูนะคะ ตัวพี่นุชเนี่ย ผ่านพ้นวิกฤตมาได้ เพราะว่ากลับมาดูแลตัวเอง กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง เอ่อ อันนี้ไม่ได้บอกว่าว่าให้เชื่อนะ แค่เล่าประสบการณ์ตัวเองเท่านั้นเนาะ ว่าพอเราดูดีแล้วเนี่ย บางครั้งอะไรต่ออะไรมันอาจจะกลับมาดีก็ได้นะ โอเค ฝันดีทุกว่า เอ่อ ทุกบ้านนะคะ ใครที่กำลังประสบปัญหาอะไรอยู่ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ฝันดีจ้า สวัสดีค่ะ